สบายดีเบิดสุขุสุคนนะจ้า ลูกชายก็นอนแล้วพี่น้องนี่ ชายนอนแล้ว เปิดพัดลมให้เรียบร้อย เตรียมตัวสิไปแล้วพี่น้องบ้านนี้ สิไปเข้าป่าเข้าดง ไปหาอาหารสั้นสูง
พวกหัวพี่คือ อืม
<laughs> ใส่เสื้อลูกคอย อัดซำนี้ก็พอละมะแดงจะมากัดตาแล้วบ่บาดนี้ มะแดงสิมากัดตาแล้วบ่บาดนี้เนี่ยไข่มดกับพี่น้องเอ้ย ไปรุ่นน้ำกันสิได้บ่ให้ยายเผาหานให้ เนี่ยเรียบเฮือนนี่ พอได้จักจานหนึ่งดูว่าจักน้อยหนึ่ง มามัดไม้ก่อนพี่น้องบาดนี้ ไม้แย่ไข่มดแดงก่อน นี่พี่น้อง นี่ไข่มดบัดนี้ ไป เมื่อยเมื่อยพี่น้อง หมดแดงกัดหูกัดตา ฮ้อนฮ้อนโอ้ย ฮ้อนแห้งฮ้อนแห้ง กินได้ใกล้เอ้ย ฮ้อนแห้งฮ้อนแห้ง ได้สามสี่ห้างเลยพี่น้องเขามีแต่ไข่น้อยบ่มีไข่ใหญ่เลย ไข่ใหญ่จะไปใส่หมด เนอะ ประเทศดอกมันสิ กัดศพสิเพิ่นหาไก่เนี่ย อืม เอามดแดง บายบายมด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  มดกัดมดกัด โอ้มะขามล้นไม่ถึง ขามสุกล้น เก็บไปใส่แกงที่ยังก็ได้นี่ส้ม มดแดงมดแดง มดมดมดกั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 ด เออเออเออ มาตั้งห่มก็ได้บัด มดมดมดแดง เพื่อสิได้พี่น้องเอ้ยพบเจ็บก็เจ็บ มันไต่ออกจากหน่อยก่อน เข้าป่าได้พี่น้องบัดนี้ อืมกบบักม่วง บักม่วงพี่น้อง จะอยู่ไสหังมันบัดนี้ หาแนวบางหังมันก่อนพี่น้องเอ้ย หาเลาะเลียบแถวหน้านี่แหละพี่น้อง ได้จักหังหนึ่งหังใหญ่ๆก็ มีไข่ลายก็ได้แล้วพี่น้อง ตรงนี้ก็มีอยู่กกไม้ค่ะบ่เห็นหังมันนะ โอ้เห็นแล้วหังหนึ่งหังหนึ่งพี่น้อง ข้างในพอ เดี๋ยวเราสิเข้าไปเลยนะพี่น้อง นี่พี่น้องหังบ่ใหญ่ปานใดนะ ยาสิมาแหย่มาแดงมัน มีแต่แม่มันพี่น้องเอ้ย สั่งไปแล้วอย่าง หาอีกพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้แต่ละห้างมันง่ายๆ มีแต่ไข่รีบมันพี่น้องเอ้ย ไข่ตึงมันน้อยเดียว หลายๆเติบพี่น้อง จ้าก็จะเอาแม่มันออกเบิดนี่ ให้จะมาแกงเส้นหน่อไม้ ให้แม่มันไต่ออก กำลังไต่ออกพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาแป้งมาโห้ยใส่พี่น้องแป้งสิงคโปร์มาโห้ยใส่ คันเฮาบ่โห้ยมันบ่ไต่ออกลูกน้อยมัน ว่าแป้งกันหน่อยแท้ อ่า นี่ แป้งใส่ได้บัดนี้เฮาเราเฮาก็ล้างพี่น้องเวลาเฮาสิกินเฮาก็ล้างออก ขาวเลยบัดนี้ <laughs> ขาวเลยหมดแดง ดิแม่เพิ่นไต่ออกดอกบาดนี่เห็นบ่ อืม ไต่ออกไวบ่ไวบัดนี้ อืม คันเฮาบ่โห้ยมันพอบ่ออกได้พี่น้องแม่มัน นี่แม่มัน เฮาโห้ยใส่แล้วไต่ออกหมดแม่มันนี่มันแต่ไข่ล้วนๆเลย อืม นี่ไข่มดแดง จะตื่นมาสิบ่กัดลูกค่อยสิบ่หวาน โอ้ได้เป็นจานพอได้พี่น้องเอ้ยนี่ นี่ ไข่ล้วนๆนะนี่ แม่มาเลยพี่น้องนะ แต่แม่มดแดงทั้งนั้น แต่ห้องสิมันเอาแนวออก